ว
เอาไงให้ช่วยก่อนไหมหรือยัง ต้องช่วยแล้วล่ะ ระเบิดแฟดกูก็ไม่มี ไปยายไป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 เอา
อืม
จิ๊บหายแล้ว ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยังไง เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมมีทูนะครับแล้วเราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight ตัวละครที่เล่นวันนี้นะครับเป็น DLC ที่เพิ่งเข้ามาในวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่15มิถุนา
15 มิถุนาแต่ผมเพิ่งได้เล่นทำไมผมเพิ่งจะได้เล่นอย่างนั้นเหรอนั่นก็เพราะว่า งานเยอะ
<laughs>
งานเยอะจริงๆเลยช่วงนี้นะครับผมดูแรงผมสิ2คลิปก็ยังอยู่แรง13เหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันดีกว่า มาแล้ว ที่พำนับของแม่
เธอ
ป่าเลสฟอเรส ใช่ป่าวะ ใช่แหละ
ใช่โอ้มันล็อกเครื่องอ่ะต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเครื่องพี่ไม่ล็อกว่ะ
งั้นพี่เตรียมโดน
เฮ้ยกูรู้แล้วขวานซิ่ง
ฮันเต้เหรอ
ฮันเต้น
บอกแล้วพี่เตรียมโดน อยากแบบคราวนั้นว่าพี่ตู่
ไปแล้ว แบบไหนอะ
ห้องใต้ดินของพี่
<laughs>
<laughs>
ของกูจริงๆครับห้องใต้ดิน ปั่นไฟปั่นไฟ
อยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลาง
โอเคกำลังปั่นไฟอยู่ขอบแมป
ใครเข้าตู้อ่ะ
สักที่
เราเห็นนะ
พี่ <laughs> เดี๋ยวดิพี่ได้ยินเสียงมัน
มันอยู่บ้านกลางเอ้ย
อุ๊ย ได้ยิน
แก่น เหี้ยเลย
ไล่เปล่าใครโดนไล่เปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่เปิดตู้แล้วร้อง
โอ้ ปั่นแตก
เปิดตู้แล้วร้อง
มันไล่ใครอะไล่ยายปะ
ไม่
ไม่นี่มาหากู
มันมาหา
มาหากู เขามาหากูเอ้าเชี่ยวิ่งติดต้นไม้เขามาหากูโอ้โห หนึ่งดอก
มาเปิดตู้แล้วร้องมา
ระยะไกล ระยะไกลพี่เอ้ยจ๊ะเอ๋ลีออน โดดก่อนครับหลบเขาเรียกว่าหลบเขาเรียกว่าการจุก
เดี๋ยวมันไปเห็นลีออนอีกคนนึง
จุก มันเจอลีออนอีกคนนึง
เอา
เดี๋ยวพี่เอากุญแจไว้
มันวนละมันวนหาพี่ตู่ละ
อยู่ไหนอยู่ไหนฮัลโหล
มันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนิน
จิวคะ จิวคะจิวคะคว้างมาแล้วโอ้โหหลบหลบหลบครับสเต็ปหลบขวัญสเต็ปหลบขวัญมันไล่พี่อยู่
อยู่ นี่
มันอยู่บ้านเล็กตอนเนี้ยฆาตกรอยู่บ้านเล็กฆาตกรอยู่บ้านเล็ก
มันหายไปแล้ว ยาย อยู่ไหน
เนี่ยหนูอยู่เนี่ยโอ้ยไปไหนละ
เนี่ยคือไหน
ฆาตกรกำลังตามไป
ตามใคร
ไม่รู้อ่ะสักคนนึง
พี่โอ้โหวิ่งติดต้นไม้มึงอย่าวิ่งติดต้นไม้ดิวะ จิวระวังนะจิวระวังสวน จิวพี่อยู่ข้างหลัง
โอ้เชิด
กูว่า <laughs> ว่าแล้วต้องสวนกับฆาตกร
โอ้ย อุ้ย
เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยทำไมล้มอ่ะขวานแดงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าขวานแดงจู่ลงตั้งแต่แรกไว้ใช่เหรอ
แม่น
นั่นน่ะสิ ไปโดด
เราต้องเข้าไป
โดด
เข้าไปหาอยู่หา
อย่าวิ่ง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 เดินเดินเดินมาแล้วมาแล้ววิ่งเลย
ที่
เฮ้ยยังนี่
มันไม่ตามแล้ว
วางกุญแจนี่ก่อน
วางไว้วางไว้โอ้ยอยู่นู่นยายกลับหลัง <laughs> วิ่ง
วิ่งขึ้นบน
แงะกล่องแป๊บยายแงะกล่องแป๊บ เดี๋ยวเราต้องฮิวกันก่อนแล้วเรายังปั่นไฟไม่เสร็จสักเครื่องเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเจอพยาบาลอ่ะฮิวก่อนฮิวก่อน
ดวงดี
ยายไปเลยก็ได้พยาบาล เดี๋ยวเรา ยายเก็บไปพยาบาล ฮันนะ มายายมาปั่นไฟ
ผมจุกอยู่บ้านเล็กช่วยผมด้วย
โอ้โห
เอ้ย
พี่ยังเพลอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่เพลอพี่อันนั้นไงละแตกเลยโอ้โห ไม่เป็นไรยายปั่นต่อมันไม่มา
โดนห้องใต้ดิน
โดนวีเลยเหรอ โอ้โหพี่วิ่งไปแล้วแบงค์ แบงค์ เพื่อนยังไม่ได้ฮิวเลยนะนั่นน่ะ
มันกลับมาแล้ว
เอาไงให้ช่วยก่อนไหมหรือยัง ต้องช่วยแล้วล่ะ ระเบิดแฟลชกูก็ไม่มี ไปยายไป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 เอาจิ๊บหายแล้ว ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยังไง โดนวีคู่เลยเอา โอ้โห โอ้ my god ขันขึ้นไป เขาเปิดเติมขวาน เขากำลังขึ้นไปอุ้มแบงค์
แบงค์เต็มยัง โอ้ย
ยังไม่ได้รีบเลย
ตาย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 
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนมาเพื่อนพยายามมาช่วยยายจุกก่อนยายจุก
ปึ๊บ โอ้ย
จุกไว้ยายจุกไป
โอ้ย อุ้ยที่ลง
ยายจุก
ที่ลง
จุก
นั่น
โอ้โหล้มชิบหายแล้วเหลือ2คนไปเพื่อนวิ่งวิ่งเลยเพื่อนเพื่อนเอาระเบิดแฟ
ไปแล้ว
มันกลับไปแล้วมันกลับมาแล้ว
ลชมาไหมเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยโอ้โหเอ้าชิบหายกูวิ่งออกมาหามันทำไมเนี่ยอย่าโอ้โห
โอ้
โอ้โหล้มสี่ <laughs> เกมนี้มันอนาถจังวะ โอ้โหคอกวัวแตกหัก
ก็พี่ตู่ก็
ฟาร์ม
เออ
ปิงเท่าเดิมนี่ปิง90กว่าพี่ตู่ปิง90กว่านี่หว่า
โครวิน โอ้โหแล้วกูจะเล่นรอดไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้ยินเสียงคนปั่นไฟในโรง ไว้บ้านใหญ่ใช่ไหม
เนเมซิสมาแล้วมันมาแล้ว
ได้ยินเสียงอยู่ วิ่งดีครับอยู่ทำไมล่ะ
มันมาแล้ว
เจอใครเจอแบงค์เหรอ
มันตามพี่อุ้ย
ตามผม
ไม่ใช่
นี่ใครเนี่ยยายเหรอ
คนสวย
โอ้โหคนสวย โอ้โห มันยังตามแบงค์อยู่ปะ
ตามอยู่
โอเคโอเค ซอมบี้มา ซอมบี้กำลังมารีบปั่นให้เสร็จเร็ว ซอมบี้มาแล้วจะถึงแล้ว มันแห่แล้วมันแห่แล้วมันยกมือแล้ว วิ่ง สวย ยายเขาอยู่แถวนี้เขาจุกอยู่แถวนี้ยายเขาจุกอยู่แถวนี้
ซอมบี้
เอ้า
เอาเดี๋ยว แล้วไปให้ซอมบี้ตีทำไมอะ
มันอยู่ในดง มันอยู่ในดงข้าวโพดอะมองไม่เห็น
โอ้โห
ไม่ได้ใส่แว่นน่ะ
ฟังเสียงสิ
เดี๋ยวมันเจอใครอยู่ตอนเนี้ยมันไล่ใครอยู่
มาเมกอยู่
ใช่เหรอพี่ว่าไม่ใช่เมคแล้วนะ
หรือเปล่าวะ หรือว่ามันเปลี่ยนแล้ววะ
ไม่ใช่พี่แล้ว
เอาเหรอ
พี่แล้วพี่แล้วพี่แล้วอุ้ยวืดวืดเขาฟาดวืดเขาฟาดวืดครับคุณผู้ชมเขาฟาดวืดเขาไม่วืดแล้วครับอันนี้เขาต่อยครับ โดดดิครับรออะไรเล่า รออะไรเล่าโอ้ยมันอยู่โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลย โอ้ยมันฟาดติดเชื้อมีคนติด มีคนติดโควิดมีคนติดโควิด มีคนติดโควิด เอ้ยลบโอ้โหโดนฟาดอีกทีโดนฟาดอีกทีเอ้าใครมาอยู่ตรงนี้ <laughs> จุกอยู่ จุกอยู่ จุกอยู่ครับมันจะมาตามพี่อยู่ครับมีไม้ไหมครับบ้านใหญ่บ้านใหญ่มีไม้ไหมฮะ ฮัลโหล
ไม่มีข้างในแต่ข้างในไม่มีนะมีแต่ข้างนอกไม้อะ
ข้างในไม่มีเหรอ มาตามกูจะทันแล้วมาตามกูจะทันแล้วมีหน้าต่างไหมฮัลโหล โอ้ยโอ้โหมันฟาดข้ามหน้าต่างไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วกูวิ่งออกมาอย่างไกลแล้วมึงฟาดกูถึงได้ไงเนี่ย ล้มหน้าออกวีเลย ไปเมกไปเมกเมกแล้วโอ้สวยเมกมีบอลแล้วทำชิบหายแล้วแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย อย่าเพิ่งโอ้โห
พี่โดนตีแล้วทำไมพี่ไม่วิ่งสวนมาเลยมันทะลุตัวละครได้ตอนพี่โดนตีอ่ะ
พี่มีทองแหลงแต่พี่จะแทงทองแทนไหมทองทันไหมไม่ใช่ทองแทน พี่คานหนีมันไม่มาอุ้มพี่พี่คานหนีออกมา มันไปไหนเราไม่รู้อ่ะ มันไปหาคนปั่นไฟ
ว้ายไม่ใช่ปั่นไฟฮิวกันอยู่
เอ้ามาตอนไหนวะเนี่ย
พี่ตู่ลองซอมบี้
เห็นแล้วโอ้โหซอมบี้มันเยอะจังวะ
ตะกี้พี่โดนแซ่
ถ้าโดนแซ่โนวันจะไม่ขึ้นถ้ามันมีเนียนะ
โอ้ยมาว่ะเขามาว่ะ เขามาฝั่งประตูฝั่งพี่ว่ะเขามาฝั่งประตูฝั่งพี่ไปช่วยเลย
พี่ปีผมมาช่วยแล้ว
ไม่เมกมาช่วยเมกมาช่วยแล้ว
ไม่ใช่เมกเมกอยู่
เมกไหน
ใครวะ
กับพี่เมกอยู่กับพี่ เอาเฮ้ยมันกลับไปมันกลับไประวังนะมันกลับไป
กลับมาวะ
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับได้ยินแต่เสียงหัวใจ เอ้ามีใครล้มโอ้โห
นั่นไงกูว่าแล้วโนวัน
ชิบหายแล้วช่วยไม่ได้นะเนี่ย ก่อนแอปก่อน
เอ้า
โอ้โห
ไปวิ่ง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 ออกไป
แล้วกูจะยังไงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมันไล่กูออกแล้ว โอ้โหจะไปช่วยยังไงอะ
ไปลากเพื่อนออกไป
ขานออกไป
มันไปแล้วมันไปแล้ว
<laughs> มีการเล่นไม่ทันเอาโดนอุ้มมาแล้ว <laughs> โอ้หลุดเว้ย
ไม่เมื่อกี้ผมบังเพื่อนไงไม่ให้เพื่อนโดนอุ้ม
อ๋อไม่เพื่อนหลุดออกมาอีกปะ
หลุด
เออยังดีว่ารอดสามวะ
เอาเลย <laughs> มีคนตาย
ยังดียังดี
แล้วก็มีคนแทงหลังว่าว <laughs> เอาละครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Dead by Daylight และ Leon ในวันนี้
มาเที่ยวอะไร
part ที่เท่าไหร่อย่างนั้นแหละ EP ที่ 3 มั้ง นี่เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วเหรอแรงเราก็ยังอยู่ 13 เหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงลงไม่ไปไหนเลยอ่ะถ้าชอบนะครับพวกเราแก๊งมะขามเปียกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ เจอกันสัปดาห์หน้า See you next week. Bye.